สวัสดีครับผมแล้วนะครับมอนสเตอร์ทีวีแล้ววันนี้เราจะมาเล่นเกม LIMBO part ที่สามนะครับทุกคน มา ไปไปกันต่อเลยทุกคนผมว่าทุกคนจะจำได้นะฉากเนี้ย โอเค โอเคชึบถึงครับ มาชึบ โอเคนะครับ LIMBO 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 ผมเห็นเอ่ม ทุกคนครับเคยเล่น map อาร์ ที เอฟ ซี Roblox Thailand Fan Club ไหมครับ ผมผมเล่นแล้วนะครับ ก็ map นั้นแหละครับสงกรานต์ทุกคนไปเล่นกันได้นะครับแต่ตอนนี้มันหมด มันเขาไม่จัดงานกันแล้วครับเพราะว่ามันหมดสงกรานต์แล้ว โอเคก็ลองไปเล่นกันได้นะครับ มา ไปดูคลิปผมก็ได้นะครับ ดูกันเยอะๆครับ โอเคมาผมรู้มาแล้ว ต้องผ่านยังไงทุกคน โอเคเราก็ต้องเดินไปใช่ไหมทุกคนเห็นกับดักไหมครับนี่แหละครับกับดัก นี่ทุกคน และนี่ก็คือแมงมุมที่อยู่ด้านหน้าผม นี่แหละครับ เราต้องทำให้พื้นมันสั่นแล้วกับดักจะได้ตกมา ก็โดยการให้ขามันชี้แล้วมันก็จะทุ่มครับ อืมไม่เห็นทุ่มเลย เออเนี่ยทุ่มแล้วครับ ตูม อ๋อกับดักเกือบตกแล้วครับอีกนิดเดียวกับดักจะใกล้ตกแล้ว มา ตุ่ม กับดักน่าจะตกออกมาแล้วโอเคตกออกมาครับ แล้วก็เราก็จะต้อง เออไปดันมันอีกฝั่งมาชึบเอ้าไม่ถึง ไม่ทุกคน ทุกคน แป๊บนึงผมต้องล่ากมาก่อน อืม โอเคนะครับ ทุ่มเลย ปุ้ม นี่นะครับโอ้ขามันหลุดไปแล้วทุกคนหลุดไปแล้วขาหนึ่งเรามันทุ่มอีกทีหนึ่ง มา ปุ้มโอ้โอ้โอ้ไม่ไม่ โอเคนะครับ มา ตรงนี้มันจะต้องทุ่ม ทุ่มเลย อุ้ม เรียบร้อยครับเรียบร้อย เรียบร้อยอีกทีนึง มา เออลบลบลบตูม เรียบร้อยถ้าขามันหลุดไปหมด มันอ้าว หลุดไปหมดก่อนครับ เพราะแมงมุมตัวนี้มันตัวใหญ่มากและน่ากลัวนะครับทุกคน มา ตุ้มสิจ๊ะ มาครับ มา ตูม โอเค เราก็ข้ามไปครับ แล้วมาตรงนี้ ดัน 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 จึ๊บ ตูม เอาไม่โดนอ่ะทุกคน ตูม เรียบร้อยครับ มา ขามันขาด โอเค มา ชึบ เอาอะไรล่ะ ตูม ตูม เรียบร้อยครับ หมดแล้ว โอเค ตอนนี้มัน อ๋อ ปีนขึ้นต้นไม้ไปแล้วครับ งั้นเราก็ไปได้ละ ว้าว ทุกคน ตอนนี้ เอ่อ แมช เอ่อ ด่านต่อไป ทางไหนเนี่ย โอเคนะครับ โอ้โห สไลด์ สไลด์ เดี๋ยวนี่คืออะไร กระโดด รู้สึกไม่ปลอดภัยครับ โอเค ตอนนี้มืดมากทุกคน ผมมองไม่เห็นอะไรเลย โอเค ตอนนี้เห็นแล้วครับ ว้าว อยากย้ายแมงมุมเต็มเลย ทำไมมันเดินหนืดจัง อ๋อ ตรงนี้มันเป็นหยักใยนะครับ เนี่ย อะไร เอาติด ติด ติด เฮ้ย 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 เดี๋ยว เฮ้ย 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 ไม่ ไม่ เฮ้ย ทุกคน คน เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว มันเป็นไรอ่ะ มันพันผมเป็นดักแด้ครับทุกคน แล้วจะเกิดอะไรขึ้น เราต้องดิ้นใช่ไหมทุกคน จึ๊บ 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 เออ นิดเดียว เรียบร้อย จึ๊บ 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 คนได้แล้ว ทุกคน โอ้ <laughs> เป็นหนอนเลยทุกคน กุชชี่เบล อ้าว โอ้ ไม่มีอะไรตรงหลุม โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็กระโดดไป ไปเรื่อยๆครับทุกคน เพื่อให้ถึงจุดหมาย โอ้โห ตรงนี้ อ้าว ไม่รอดครับทุกคน โอเคมาไปกันต่อครับ ไม่แล้วเราจะทำให้มันหายไปยังไง มันจะไม่หายเหรอ ปุ๊บ เอ้ย โอเค ก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ และก็ขอผมคลิปนี้ผมขอประมาณห้าไลค์ก็พอ โอเค สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ